เนื่องจากว่าณขณะนี้มีเจ้าของที่ดินและเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ มีความประสงค์ที่จะขายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่รู้ช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์ เพราะบางทีเอาไปลงเว็บไซต์ต่างๆ เขาก็คิดค่าโฆษณารายเดือนรายปี แต่ของเราไม่ต้องนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีเฉพาะเมื่อเราสามารถที่จะหาคนซื้อ ส่งคนซื้อไปเจรจากับท่านและทำการซื้อขายเสร็จสิ้นเท่านั้น และเราจะคิดเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีนอกเหนือจากนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่จะเกิดขึ้นนะครับ และมันก็เป็นการที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนที่อยากที่จะขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่มีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ได้มาอาศัยสื่อกลางเว็บไซต์ มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม ของผม ในการที่จะเป็นสื่อกลาง ในการที่จะช่วยให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นที่ดินได้เห็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราประสงค์ที่จะขาย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆ บอกเล่าอาชีพการเลี้ยงวัว ได้แนะนำอาชีพที่ควรที่จะลงทุนในอนาคต ได้แนะนำแท็กติกในการทำธุรกิจต่างๆ ก็ได้มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังเป็นจำนวนมากข้อมูลนี้สะท้อนให้เห็นถึงวันนี้ ท่านผู้ชมได้มีความพยายามในการที่จะทำอย่างไรที่จะมีแหล่งรายได้เพิ่มมากขึ้นทำอย่างไรที่จะทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีนะครับ ผมเชื่อว่าณขณะนี้หลายๆคนก็กำลังเจอวิกฤตชีวิต หลายๆคนก็กำลังเจอปัญหาเรื่องของรายได้ ซึ่งมันไม่ balance กับรายจ่ายนะครับ ปัญหาเรื่องรายได้กับรายจ่าย ซึ่งไม่สมดุลกันนี้เป็นปัญหาที่คนทั้งโลกนะครับกำลังเจอวิกฤตอยู่นะครับ ด้วยสถานการณ์ของภาวะภัยสงคราม สถานการณ์ของโลกร้อน สถานการณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจและการเมือง วันนี้นะครับหลายๆคนก็กำลังหารายได้อยู่ ผมก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองในการที่จะหารายได้นะครับและวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามผมมาว่าในการที่จะหารายได้กระเป๋าที่สองกระเป๋าที่สามจะทำอย่างไร เพราะวันนี้ สถานการณ์อยู่ที่บ้านเองก็มีปัญหาเรื่องของภัยแล้ง เรื่องของความร้อน เรื่องของอาชีพที่จะทำ เพราะว่าเป็นเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนา จะทำอะไรก็ราคาตก จะไป ขายวัวขายควายตอนนี้ก็ราคาตกเหลือเกิน จะไปรับจ้างงานการต่างๆที่เขารับสมัครก็อายุเกินนะครับ และก็มีปัญหาเยอะแยะครับ ที่ทำให้คนเราวันนี้ไม่มีแหล่งที่มาของรายได้นะครับ อยากจะให้ผมช่วยแนะนำวิธีการหาเงินทีนะครับ ว่าจะทำอย่างไร ผมเชื่อว่าหลายๆคนวันนี้กำลังคิดไม่ออกนะครับกำลังเจอปัญหาว่าจะหารายได้จากแหล่งไหน ว่าจะหารายได้ยังไงเข้ามาทำให้รายได้เราเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะถือโอกาสมาแนะนำแหล่งรายได้เผื่อมันจะเป็นกระเป๋าสองกระเป๋าสามให้กับท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมท่านใด หรือคนที่เรารู้จักมีความประสงค์ที่อยากจะขายบ้านขายที่ดิน ขายอสังหาริมทรัพย์ ขายโรงงาน หรือว่าอพาร์ตเมนต์คอนโด อาคารพาณิชย์ บ้านเช่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้ใครมีความประสงค์ที่จะขาย หรือรู้จักหรือมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักที่มีความประสงค์อยากจะขาย ไม่รู้ว่าจะขายยังไงนะครับ วันนี้ผมจะชวนท่านผู้ชม มาหารายได้ด้วยกันโดยการที่ท่านผู้ชม ถือซะว่าเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ หรือนายหน้าขายที่ดินนะครับ วิธีการทำอย่างไรนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาผมมีรายได้จากการขายที่ดิน และก็รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์พอสมควร ผมทำวิธีไหนนะครับ คือผมเองเป็นคนเขียนเว็บไซต์นะครับ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับ ประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วผมก็ใช้เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ลงประกาศโดยการเอาที่ดิน เอาอาคารพาณิชย์ เอาคอนโด เอาบ้านต่างๆ โรงงานต่างๆนะครับ มาใส่ข้อมูลลงไปในเว็บไซต์ผมนะครับ เว็บไซต์มานาซาลาเรียลเอสเตท แล้วเว็บไซต์นี้ก็จะส่งข้อมูลออกไปในหน้าอินเทอร์เน็ต ทำให้คนทั่วโลกสามารถที่จะเห็นข้อมูลการซื้อขายที่ดินในประเทศไทย เว็บไซต์ที่ผมเขียนขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ที่ สามารถที่จะใช้ภาษาต่างๆได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาเยอรมัน มันเป็น multi language เว็บไซต์ เพราะฉะนั้นคนทั่วโลกสามารถที่จะเข้ามาท่องเว็บไซต์ผมได้ ในแต่ละปีมีคนเข้ามาเยี่ยมชมจากทั่วโลกหลายหมื่นคน นี่คือข้อมูลที่เราได้เก็บสถิติมา ผลงานที่ผ่านมานะครับ มีการซื้อขายที่ดินบ้านอาคารพาณิชย์ หรือว่าคอนโด หรือว่าโรงงานต่างๆ ได้เป็นจำนวนหลายแปลงเหมือนกันนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการซื้อขายที่ดินนั้นค่อนข้างขายยาก ถ้าเราไปติดป้ายประกาศ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างที่ขี่รถผ่านไปทางนั้น มันก็ทำให้เสียโอกาสในการที่นักลงทุน คนมีเงิน หรือคนที่มีสามีมีภรรยาอยู่ต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศที่อยากมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยทำให้เขาไม่มีโอกาสที่จะเห็นที่ดินของท่าน วันนี้เว็บไซต์ มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม จะเป็นเว็บไซต์สื่อกลางที่ช่วยให้ท่านผู้ชมหรือพี่น้องประชาชนคนไทย ที่อยากที่จะขายที่ดินตัวเอง โดยการที่เอาข้อมูลนะครับ ก็คือภาพถ่ายโฉนดหน้าหลังของแปลงที่ดินที่จะขาย แล้วก็ภาพถ่ายที่ดินที่ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ เป็นที่ไร่ที่นาก็ไปถ่ายมา มีถนนหนทางเข้าแบบไหน มีน้ำไฟหรือเปล่านะครับ ถ่ายมาให้หมดนะครับ อยากได้เป็นภาพนิ่งและวิดีโอจะดีมาก เพราะเมื่อผมนำข้อมูลของรายละเอียดแปลงที่ดินนั้น มาแสดงให้ท่านผู้ชมได้ผ่านการรับชมผ่านทางอินเทอร์เน็ต ก็คือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม ผู้ที่มีความสนใจก็จะได้ข้อมูลของแปลงที่ดินของท่าน ว่าแปลงที่ดินนี้มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ มีราคาขายต่อไร่เท่าไหร่ มีราคาขายทั้งแปลงเท่าไหร่ พิกัดอยู่ที่ละติจูดลองติจูดไหน อยู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไร มีความสะดวกสบายในการที่จะเข้าถึงแปลงที่ดินนี้อย่างไร มีความเหมาะสมของพื้นที่ในการที่จะใช้ประโยชน์อย่างไร ซึ่งข้อมูลที่ได้นำลงไปในเว็บไซต์นั้นจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กับลูกค้าหรือคนที่สนใจ ที่จะได้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเดินทางมาดูสถานที่จริง ที่ผ่านมาผมเอาข้อมูลที่ดิน เอาข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโด เอามาลงผ่านหน้าเว็บไซต์ของผม และก็สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อที่จะทำให้มีโอกาสเข้าถึงลูกค้ามากที่สุด และจะทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้าสนใจในอสังหาริมทรัพย์ที่เราลงประกาศขาย สำหรับคนที่สนใจนะครับที่อยากจะลงประกาศ สามารถที่จะเอามาลงเว็บไซต์ผมได้เลย โดยที่ สำหรับเจ้าของที่ดินนะครับ ในเรื่องของการลงประกาศขายนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เอามาลงในข้อมูลเว็บไซต์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทางผมเองรับผิดชอบในการลงข้อมูลให้ทั้งหมด แต่สิ่งที่จะมีผลตอบแทนกลับมาก็คือ ถ้าทางเว็บไซต์ผมหรือตัวผมสามารถที่จะหาคนซื้อ แนะนำคนซื้อให้เข้าไปเจรจา ให้ทำการซื้อขายกันได้ โดยผู้ซื้อนั้นผ่านการแนะนำจากทางเว็บไซต์ มานาซาราเรียลเอสเตท ดอท คอม หรือว่าผมทางผู้ขายจะต้องยินดีจ่ายค่านายหน้าให้กับทางเรา สามเปอร์เซ็นต์ เราคิดแค่นี้นะครับ ตามมาตรฐานสากลนะครับ เราคิดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าในระหว่างที่เราลงประกาศให้อยู่ ไม่มีการซื้อขายเลย หรือว่าผมไม่สามารถแนะนำคนซื้อไปให้ได้ ก็ไม่ต้องจ่ายใดๆทั้งสิ้นให้กับทางเรานะครับ เราไม่คิดค่าบริการอะไรทั้งสิ้น เราจะคิดแค่ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อมีการแนะนำคนที่จะซื้อให้ได้ และมีการซื้อขายจริง สามเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากไหน สามเปอร์เซ็นต์ นี้คิดอย่างไร สามเปอร์เซ็นต์ นี้จะมาจากราคาที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ไม่ใช่ราคาที่บอกมาให้ลงประกาศ เพราะบางครั้งผู้ซื้อผู้ขายมีการเจรจาต่อรอง ราคาอาจจะลดลง มันก็ทำให้เราคิด สามเปอร์เซ็นต์ จากราคาที่มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมมานำเสนอ แล้วท่านผู้ชมจะมีรายได้อย่างไรนะครับ ผมคิดแบบนี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ถ้าอยากฝากผมขาย ผมคิดค่าขาย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมขายได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมไปนำที่ดินของญาติพี่น้อง ไปนำที่ดินของคนอื่น หรืออสังหาริมทรัพย์มาบ้านคอนโดของคนอื่น หรือคนที่รู้จักส่งมาให้ทางผมช่วยทำการประกาศและหาลูกค้าให้ เราจะมีการแบ่งค่านายหน้าให้กับท่านผู้ชมที่ส่งข้อมูลที่ดินของคนที่คุณรู้จักมาให้เราทำการตลาดนะครับ โดยเราก็จะแบ่งจาก สามเปอร์เซ็นต์ นี้แหละครับ ให้กับท่านผู้ชมตามความเหมาะสม จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทีมงานที่เกี่ยวข้องว่ามีใครบ้าง เพราะว่าบางครั้งเมื่อผมมาลงประกาศ มันก็จะมีคนที่อยู่ติดกับกลุ่มของนายทุน เขาก็จะแจ้งเรามาว่าถ้าเขาจะซื้อขายแปลงนี้ เขาจะหักค่าคอมมิชชั่นไปเท่าไหร่ ส่วนที่เขาจะเหลือให้ผมเท่าไหร่ ผมก็จะแจ้งทางทีมงานหรือผู้ที่ส่งที่ดินมาว่าเมื่อมีการซื้อขายแปลงนี้ ผมได้รับค่าคอมมิชชั่นมากี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็จะแจ้งให้ทราบเป็นตัวเลขที่ตรงไปตรงมานะครับ แล้วเราก็มาคุยกันว่าเราจะแบ่งกันแบบไหน โดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเราก็ทำงานกันราบรื่นนะครับ ท่านผู้ชม ทำไมผมถึงเอาเรื่องนี้มาเล่าท่านผู้ชมฟัง เนื่องจากว่าณขณะนี้มี เจ้าของที่ดินและเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ มีความประสงค์ที่จะขายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่รู้ช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์ เพราะบางทีเอาไปลงเว็บไซต์ต่างๆ เขาก็คิดค่าโฆษณารายเดือนรายปี แต่ของเราไม่ต้องนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มีเฉพาะเมื่อเราสามารถที่จะหาคนซื้อ ส่งคนซื้อไปเจรจากับท่านและทำการซื้อขายเสร็จสิ้นเท่านั้น และเราจะคิดเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีนอกเหนือจากนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่จะเกิดขึ้นนะครับ และมันก็เป็นการที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนที่อยากที่จะขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่มีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ ได้มาอาศัยสื่อกลางเว็บไซต์ มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม ของผม ในการที่จะเป็นสื่อกลาง ในการที่จะช่วยให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นที่ดินได้เห็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราประสงค์ที่จะขาย มันจะทำให้การขายเรารวดเร็วขึ้น การขายของเราอยู่บนหน้าอินเทอร์เน็ต การขายของเราอยู่บนสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มานาซาลาเรียลเอสเตท ดอท คอม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง และท่านผู้ชมลองเข้าไปคลิกดู ลองเข้าไปท่องโลกอินเทอร์เน็ตดู ท่านจะได้รู้ว่าข้อมูลข่าวสารที่ผมได้นำไปใส่ไว้ในเว็บไซต์นี้เป็นอย่างไร มีความน่าสนใจไหม ท่านสามารถที่จะคลิกเปลี่ยนภาษาและสามารถที่จะเข้าไปดูหรือว่าจะส่งลิงก์นี้ไปให้ญาติพี่น้องดูได้นะครับ และสิ่งหนึ่งมันจะช่วยให้ท่านผู้ชมที่อยู่บ้านเฉยๆสามารถที่จะมีรายได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ท่านผู้ชมส่งข้อมูลมาให้ผม ผมก็จะแบ่งปันรายได้นี้กลับไปให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าช่องทางในการเป็นนายหน้าขายที่ดินนี้อาจจะช่วยให้ท่านผู้ชมที่รับชมผมอยู่ น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวท่านได้นะครับ วันนี้ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์และได้สาระจากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ